SSHFS เชื่อมต่อโฟลเดอร์จากเครื่อง Server ผ่าน SSH ด้วย SSHFS SSHFS คือเครื่องมือที่ใช้เชื่อมต่อ Drive ภายนอก เข้ากับเครื่องของเรา โดยใช้การเชื่อมต่อของ SSH หรือ Secure Shell มาเชื่อมต่อเครื่องปลายทางเข้ากับเครื่อง Server ของเรา เช่นเดียวกับการ Mount Drive ที่อยู่ในเครื่องของเรา เตรียมความพร้อมก่อนใช้งาน ก่อนที่เราจะใช้งาน SSHFS ได้นั้น เราจะต้องเตรียมความพร้อมดังนี้ ที่ฝั่งของเครื่อง Server จะต้องมีแพ็กเกจ Open SSH Server พร้อมชื่อผู้ใช้ที่สามารถ SSH เข้าไปได้ ส่วนฝั่งของเครื่อง Client จะต้องมีแพ็กเกจ SSHFS เพื่อให้สามารถ Secure Shell Drive จากเครื่อง Server เข้ามาใช้งานในเครื่อง Client ของเราได้ ใช้งาน SSHFS ที่เครื่อง Client ให้ลอง Secure Shell เข้าไปยังเครื่อง Server พิมพ์คำสั่ง SSH ตามด้วยชื่อผู้ใช้และหมายเลข IP ของเครื่อง Server เมื่อเข้ามาได้แล้วให้ลอง ls ดูว่าในเครื่องของเรามีไฟล์อะไรอยู่บ้าง เสร็จแล้วให้ exit เพื่อออกจากเครื่อง Server ของเรากลับมาที่เครื่อง Client เสร็จแล้วที่เครื่อง Client ของเราให้ add user ที่ใช้งานเข้าไปในกลุ่มที่ชื่อว่า Fuse พิมพ์คำสั่ง sudo add user ตามด้วยชื่อ user ที่ต้องการ ตามด้วย fuse เสร็จแล้วให้สร้างโฟลเดอร์เพื่อที่จะใช้ในการ map drive ของเครื่อง Server ลงมา พิมพ์คำสั่ง mkdir server drive เมื่อเตรียมความพร้อมเสร็จแล้ว ให้ทำการ map drive จาก Server ลงมา พิมพ์คำสั่ง sshfs -o เว้นวรรค id map เท่ากับ user เว้นวรรคชื่อ user at เครื่อง server colon ตามด้วย path ที่เราสร้างไว้เพื่อใช้ในการ map drive เมื่อเสร็จแล้วให้ลองสั่ง ls ดู จะพบว่าโฟลเดอร์ที่อยู่บนเครื่อง Server ของเรา ได้ลงมา map อยู่ในเครื่อง Client ของเราแล้ว Mount Drive อัตโนมัติด้วย fstab เราสามารถ Mount Drive ผ่าน SSHFS โดยอัตโนมัติได้ ด้วยการบันทึกค่า ของการ Mount Drive ไว้ที่ /etc/fstab พิมพ์คำสั่ง sudo nano /etc/fstab จากนั้นให้เพิ่มการตั้งค่าตามตัวอย่าง เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการเปิดคอมพิวเตอร์ครั้งถัดไป ระบบจะทำการ Mount Drive ให้โดยอัตโนมัติ